กราบสวัสดีนะนะทุกท่านนะครับ พบกับผม Aon_SOC นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทดสอบตกปลาปลาซิวกันนะครับ ก็นานาฟังไม่ผิดหรอกครับ ว่าจะมาตกปลาซิวนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับ ว่าอุปกรณ์มีอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งนะครับก็มีคัน อันนี้เป็นคันตกกุ้งนะครับ ระยะหนึ่งแปดนะครับ ตะขอนะครับ ก็จะเป็นตะขอที่เล็กที่สุดเลยครับ เบอร์เล็กมากนะครับ ดูนะครับ จิ๋วมากครับ สามแล้วก็พวกเอ็น เอ็นเส้นเล็กๆนะครับ เอาสักประมาณหนึ่งปอนด์สองปอนด์พอนะครับ เดี๋ยวมาลองชมกันนะครับ ว่าวันนี้จะทำสำเร็จหรือไม่ครับ เหยื่อที่ใช้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เป็นเหยื่อเรากุยสุดปนินนะครับ อัตราส่วนผสมนะครับ ก็ได้บอกใน อี พี ที่แล้วไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองชมกันนะครับมาแล้วครับ นี่ปลาซิวครับ โอ้โห ตัวแรก <laughs> นี่นะครับ ปลาซิวหางแดงนะครับ ลักษณะการตกนะครับ จะดึงเป็นหนึ่งชิ้นนะครับ นี่มาแล้ว อุ้ย ตัวที่สอง หลุด เอ้า นี่มาแล้วครับ ตัวที่สอง เมื่อกี้หลุดไปนะครับ นี่ซิวหางแดงนะครับ โอ้กลืนเลย โดนสองตัวเลย อื้อหือ นี่นี่นี่ นี่ครับ ปลาซิว ซิวหางแดง กลืนอีก โอ้ ไม่ดีไม่ขาด อ่า โอ้โห หลุด โอ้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  ไปเลย นี่ ดูปลาทู ปลาทู ปลาซิวครับ อืม ไม่โดน มาปลาซิว นี่นะครับ เฮ้ยอันนี้ปลาซิวอะไรเนี่ยผมไม่ทราบครับ น้องเป็ดมา โอ้นี่ครับ มาอีกแล้วเอ้า นี่ปลาซิวหางแดงนี่ครับ มาทำไมฮะไป เอ้ามาทำไมกันเนี่ย ดูเลยครับเป็ดมา ไปเลย ไปว่ายน้ำอ้า ต่อครับไปแล้วเป็ดไปแล้ว อ่านี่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 มันครับมัน
อันนี้น้าเอานะอ้วนเอามาป่ะ
ฮะ
ได้ยกมาไหม
ไหน
เนี่ยหินเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วครับ <laughs> ปลาซิว หาปลาทอดกัน
เอาแม่งเยอะจังวะ
ธรรมดา
พอมานั่งเฝ้าตอนเย็นแล้วมัน
มาแล้วครับ
มันไม่กิน ไหนมาตรงนี้เนาะ
ไม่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 ขี้เกียจขึ้น
มัน
เคยใช้ นี่เล็กกว่าอีกมาเจอโอ้โหอึ้งเลย ใจต้องการเลยตกปลาซิว มาแล้วปลาซิว ดีหน่อยแม่งแข็งอยู่ เอาเรื่อง แข็งกับสีทองอีกเคยที่เคยใช้สีทอง
สีทองมันยังอ่อนนะ
ป๊อกหักเลย โดนนิดนึงเกี่ยวนิดนึงหัก มาแล้วไงปลาทู
เออนั่งไม่น่าเพลินดีเว้ย
หาปลาไปทอดหน่อยปลาซิวนี่แหละ ทอด
ซื้ออะไรท่อนปลาไปแต่บางมัน ไม่ค่อย work เท่าไหร่ action ลงไม่ได้
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยพอได้เพลิน ดีกว่านั่งตกปลาใหญ่
ปลาเล็กแมง
ไม่ปวดประสาทดิ
อืม
เอาจริงนะกินลงกินลงกินนี่มันไม่ปวดประสาทนะไอ้สำคัญว่าโอ้โห
นะครับ
ได้หมดฝูงเนี่ยสบายแล้วนะ
โอ้โหมันจะหมดวะล่ะมันมีเป็นหมื่น พันมือเป็นพันเป็น
กินแม่งแรงไม่ได้เลย แรงมาพวกให้เก็บ
อืมมาแล้วครับปลาซิว
พลังสามสิบสามสิบไม่เอาอุปกรณ์นี่เท่าไหร่นะ เอ้ยไม่ใช่สามสิบแปดสิบแปดสิบ
สามพันครับไม่เอาอุปกรณ์เลยอืม นี่ครับ โอ้
พ่อกินน้ำไหม
ไม่กินนะ เย็นนะ
เย็น ทำไมอ่ะ
ดีกว่าอยู่บ้านอย่างเงี้ย
ปลาเล็กจัง
ตกเป็นไหมล่ะ
มาแล้วครับ
เออ
อืมปลาซิว
เนี่ย
ปลาเล็กเล็ก โอ้
เห็นมันชอบกวนเบ็ดนะเอาแม่งเลย
โอ้โหเพิ่งกินกินอย่างกับปลาใหญ่ไง ใครว่าอาการทุ่นแม่งไม่ออกโอ้โห
ทุนน้อยๆแจ๋วเลย
ตอกชัดเลย คมด้วย
ทำนี่ทำทุนสั้นๆน่ะ ทุนน้อยๆกลืนเลยชิบหาย กินขาดดีไหม
ขาดดิ
อิวเนี่ย จะหาหมายปลากระดีกัน
อืมนะ
ปลาซิวปลากระดี ไม่รอด มาแล้วครับ ปลาซิว โถไปดิ
ออกจากบัวก็ห่างเหมือนกันนะเนี่ย
มาแล้วปลาซิว
ได้เต็มถังก็ได้ทอดได้จานหนึ่งพอดีอะ
ผมมันต้องตกทั้งวัน
ข้าวมื้อ เลยเนี่ย บ่ายสองแล้วเว้ย
อืม มาแล้ว ปลาซิว
ไม่ต้องกลัวอะไรทอดทั้งที่นะ
<laughs>
ไม่ต้องกลัวตะขอด้วยเนี่ย กินได้ทั้งตัว
มาแล้ว ใหญ่สุดแล้วมั้งเนี่ย เอ้า จริงก็ผสมไฮเกรดนี่แหละ ส่วนใหญ่คนซื้อไปก็ผสมไฮเกรดตกกัน ผสมนิดเดียวพอกลิ่นมันแรงไง
ผมไม่ไม่ต้องใช้ไฮเกรดก็ได้
มามาแล้ว
เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง
แรงนี่ติดมือเป็นวันอะ
เก้าเก้าห้าหนึ่งมันยังเป็นแค่ครึ่งนาที
มาแล้วครับ สิว
เหยื่อถุงถุงน้ำสองแก้วได้ไหม
น้ำแก้วเดียวครับ แก้ว
แก้วใหญ่เลย
ขนาด แก้วเนี้ยสองร้อยอ่ะ ตกไม่หมดก็แช่ตู้เย็นไว้ แช่ ห้ามทิ้งไว้ ถ้าผสมแล้วอะ ถ้าทิ้งไว้ราขึ้นแน่
แล้วถ้าเปิดแล้วเปิดแล้วถ้าไม่ผสมหมดอ่ะ
ก็ปิดไว้เก็บไว้ที่แห้งนะครับ
อ๋อเหมือนเหมือนเหยื่อทั่วไปใช่ไหม
ครับ
มีติดไว้ก็น่าจะโอเคอยู่
มาแล้ว
กลิ่นแม่งแรงชอบเลย
ซิวหางแดง ไปทุกหมายใช้เย็น
ก็ดีกว่าเหยื่อบางเจ้านะเหยื่อบางเจ้าแม่งห้าสิบหกสิบแม่งปลาแม่งไม่กินเสียลมเลย
อืม
ผมก็ซื้อแต่ไฮเกรดแล้วมาปั่นเอา ไฮเกรด แล้วอะไรอาหารกบ ได้พอได้กิน มันไม่มีอะไรแรงแล้ว กินมันก็โอเค
อืม มาแล้วปลาซิว
ตัวนี้ตัดคลิป
มา เอา คันสั้นๆ ตะขอเล็กๆ มัน
สุดสายพอดีอ่ะ
มา
แล้วมันมีปลาเดินนั่นน่ะนะ
<laughs>
แล้วมีปลางมหน้าดินผมว่า
อืม ปลาสร้อยดิผมว่านะ
ปลาสร้อยเม็ดมันต้อง
ปลาหมอเปล่า
อันนี้เม็ดมันห่างเม็ดมันใหญ่ ปลาสร้อยมันไม่แบบ
ปลาหมอปลานิลเนี่ยสองอย่าง มาโอ้โหดูกระดูกของใหญ่ เกี่ยวท้องเลย
แสดงว่าไม่เข้าเข้าแบบ
ฝูงอะฝูงใหญ่ๆเลยเนี่ย
อืม ก็ได้สักสองขอให้นั่งเพลินหวาถ้ามันไม่พัง
อืม อินน้อยๆไม่ระแวงนี่ ตกมัน
รอดูผิดคิวเนี่ยว่ามันจะดึงไหวเปล่า N ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดนะ
โอ้โหมันจะผิดใช่ไหมล่ะผมไม่ได้ตั้งใต้น้ำเลย
พีเอส
ถ้าลงถ้าตั้งขึ้นนิดนึงน่าจะโดนอยู่
ถ้าลองดินะจะได้รู้ว่าไหวเปล่า จะได้รู้เอ็นด้วย
หมอเปล่า
อันนี้เม็ดมันห่างเม็ดมันใหญ่ แล้วก็เรื่องเม็ดแบบ
ปลาหมอปลานิลสองอย่าง มาโอ้โหดูกระดูกของใหญ่ เกี่ยวท้องเลย
แสดงว่าไม่เข้าเข้าแบบ
ฝูงอะฝูงใหญ่ๆเลยเนี่ย
ก็ได้สักสองขอให้นั่งเพลินหวาถ้ามันไม่พัง
อืม มาเอ้าไปไหนแล้ว โอ้ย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 ปลาซิว ในผลงานหนึ่งชั่วโมงในวันนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปลาซิว ปลาแป้น แล้วก็ลูกปลานิลนะครับ ก็โอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ปลากินค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับปลาซิวนะครับสำหรับแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับครั้งหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาลองเต็มวันนะครับว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะครับก็สำหรับน้าท่านใดนะครับที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสำหรับครั้งหน้านะครับว่าจะไปหมายใดนะครับไปที่ใดนะครับรบกวนนะคอยติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ